ครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็น subwoofer ที่มีคุณภาพดีนะครับจากบริษัท Boswick นะครับใน Boswick ชิ้นนี้เนี่ยนะครับเขาก็ชื่อว่าตัว บี โอ เอส นะครับ บี อี สองห้าศูนย์จุดหนึ่ง เอ็กซ์ นะครับถือว่าเป็น subwoofer ที่มีแบรนด์นะครับแล้วก็มีการคำนวณตู้สูตรอย่างดีมากนะครับแล้วก็เรามาดูกันก่อนนะครับว่าลักษณะของกล่องก็จะยังไงบ้างสำหรับในกล่องของเขาก็จะเป็นตัวกล่องกระดาษนะครับค่อนข้างจะเงานะครับแบบนี้ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีรุ่น นะครับเป็นบอกว่าตัวนี้มีกำลังขับของ Amp Class เอ บี อยู่ที่ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับแล้วก็จะมีซับนะครับที่เป็นซับสิบนิ้วนะครับ นะครับก็อาจจะมีรูปแบบการออกแบบที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็ในตัวกล่องด้านข้างของเขาก็บอกถึงสเปคนะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีตอบสนองความถี่ตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์จนถึง สองร้อย เฮิร์ตซ์ทีเดียวนะครับแล้วก็จะมี Max Power ก็คือ Power Amp นะครับ Power Amp ก็คือเจ้าชิ้นนี้ครับ เป็น Amp Class เอ บี นะครับซึ่งจะ มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้กับในรถยนต์ได้อย่างแพร่หลายทีเดียวนะครับเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็มี frequency ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองร้อย เฮิร์ตซ์ทีเดียวนะครับสำหรับในตัวผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยฮะมีลักษณะโครงสร้างนะครับ dimension ของเขาด้านนี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความยาวนะครับตั้งแต่ด้านด้านนี้นะฮะจุดด้านนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรแล้วก็มุมสูงของเขาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเหล็กนะฮะที่กันการกระแทกเข้าไปนะครับเมื่อเวลาวางของของกระแทกก็จะไม่โดนตัวเนื้อของลำโพงนะฮะทั้งสองด้านนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ในโครงสร้างของเขาก็จะเป็นทำจากกล่องไม้นะครับ แล้วก็มีตัวการออกแบบดีไซน์ที่เป็นโครงพลาสติกอย่างเงี้ยฮะยึดออกแบบสวยนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ ดูล้ำนำสมัยทีเดียวครับ แล้วก็สำหรับใน power amp ของเขาเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ ซึ่งยึดติดกับตัวโครงของตัว subwoofer ชุดนี้ครับ มีน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ยึดติดเอาไว้กับตัวโครงสร้างของตัว sub นะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะฮะ เป็นฟิวส์ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็มีตัวลักษณะของตัวชุดสายไฟนะครับ terminal ก็คือเป็นอันนี้เขาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่เป็นไฟรีโมทนะฮะ แล้วก็ด้านนี้เป็นกาวนะฮะ แล้วก็สัญญาณเวลาต่อจาก pre out จากวิทยุมานะครับ ก็เข้ามาที่นี่นะฮะ แล้วก็มีเลเวลนะครับปรับเสียงดังนะครับ แล้วก็การเลือกย่านความถี่นะครับ ให้เกิดเสียงตั้งแต่ความถี่ตั้งแต่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ก็จะมีปรับด้านนี้ นะครับสำหรับในชุดของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะมีใบรับประกันจากบริษัท Hi-Fi International นะครับเป็นแบบนี้มาให้ หนึ่ง เซตนะครับและสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ subwoofer ดีๆจากบริษัท Boswick นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับอยากเลือกผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์ดีๆนะครับสามารถติดต่อได้ที่เราได้นะครับชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง Subwoofer นะครับซับตู้นะครับจากบริษัท Boswick รุ่นนี้นะครับบ๊ายบายฮะ